โอเคนะครับ ต่อมามาดูหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับ หน้าสุดท้าย มาดูข้อที่เจ็ดเนาะ เติมส่วนประกอบของนัยตาที่มีหน้าที่เหมือนกับส่วนประกอบของกล้องถ่ายภาพลงในช่องว่างที่กำหนดกำหนดให้นะครับ อันนี้ส่วนประกอบของกล้องถ่ายภาพ อันนี้ส่วนประกอบของนัยตาเนาะ อ่า เลนส์กล้องนะครับ เลนส์กล้องเนาะ แก้วตาหรือเลนส์ตา เนี่ยเปรียบเทียบเลนส์กล้องก็คือเปรียบเหมือนกับแก้วตาหรือว่าเลนส์ตานั่นเอง ไดอะเฟรมก็เปรียบเหมือนกับม่านตา ฟิล์มก็เปรียบเหมือนกับจอตาหรือว่าเรตินา เปรียบเทียบระหว่างตากับกล้องเนาะ ข้อแปด ระยะใกล้ตาของนักเรียนคนหนึ่งเท่ากับห้าสิบเซน นักเรียนคนนี้มีสายตาปกติหรือไม่ ถ้าไม่ปกติลักษณะการมองเห็นเป็นอย่างไรควรแก้อย่างไร นักเรียนคนนี้เห็นเป็นคนสายตายาวนะครับ สายตายาวนะ เพราะโดยปกติระยะใกล้เนี่ยจะอยู่ที่ยี่สิบห้าเซน แต่นี้มันไปถึง ห้าสิบเซน จะมองเห็นภาพระยะใกล้ชัดเจน แต่ระยะระยะไกลชัดเจน แต่ระยะใกล้ไม่ชัดเจนนะ ควรแก้โดยใส่แว่นที่เป็นเลนส์นูน จำไว้ว่าสั้นเว้ายาวนูนนะ ถ้าสายตาตายาวใช้เลนส์นูน ถ้าสายตาสั้นใช้เลนส์เว้านะ ต่อไปข้อที่เก้า คนที่มีสายตาสั้นหรือสายตายาวสามารถแก้ไขให้สายตาเป็นปกติได้หรือไม่อย่างไร สายตาสั้น การแก้ไขทำโดยสวมแว่นตาที่ทำด้วยเลนส์เว้าที่มีความยาวโฟกัสพอเหมาะ เลนส์เว้า <coughs> จะช่วยกระจายแสงหรือถ่างแสงออกให้ภาพเคลื่อนไปตกที่จอตาพอดี ทำให้เห็นวัตถุที่อยู่ไกลๆได้ชัด ส่วนสายตายาวแก้โดยสวมแว่นที่ทำด้วยเลนส์นูนที่มีความยาวโฟกัสพอเหมาะ เลนส์นูนจะช่วยรวมแสงให้ภาพเลื่อนไปตกที่จอตาพอดี ทำให้ <coughs> เห็นวัตถุที่อยู่ใกล้ได้ชัดเจน ต่อไปข้อที่สิบ ความสว่างของแสงมีผลต่อนัยตามนุษย์หรือไม่อย่างไรนะครับ และนักเรียนสามารถนำความรู้เรื่องความสว่างของแสงไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ตัวอย่างคำตอบก็คือ ความสว่างของแสงมีผลต่อนัยตา มนุษย์ การใช้สายตาในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม จะเป็นอันตรายต่อนัยน์ตา เช่น การดูวัตถุในที่ที่ที่มีความสว่างมากหรือน้อยเกินไป การจ้องดูจอภาพเป็นระยะเวลานานอย่างต่อเนื่อง ความรู้เกี่ยวกับความสว่างของแสงสามารถนำมาใช้จัดความสว่างให้เหมาะสมกับการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้ เช่นการจัดความสว่างที่เหมาะสมกับการอ่านหนังสือ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเฉลยเนาะ ก็ที่เหลือก็เราจะขึ้นในบทที่สิบนะครับ ก็ให้นักเรียนแก้ไขคำตอบที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ส่งเข้ามาใน Classwork นะครับ